ไล่ขึ้นไปเลยปัง ปัง ปังไล่ขึ้นไปเลย ปัง ไป ไปเลยไล่ขึ้นไปเลย ไม่ต้องอยู่ไกลหรอกขออยู่ใกล้ๆนี่แหละ ก็ใส่ในป่า วันนี้ว่างวันที่สิบ สิบสามสอ สิบสามสิงหา ว่างก็เอาเจ้าปังมาเที่ยวเลย ใส่เที่ยงนี่ละสอเที่ยง ได้ยินไหมคำว่าเที่ยง ขันขึ้นสองสามคำตีตะไลมาเลยสอจากฝั่งนี้เลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ตกน้ำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปังเดี๋ยว มึงถอยก่อน โอ้ลายอย่างสวยสอ โอ้มานี่ก่อนลูกนี่ตกน้ำ อืม แม่มึง ไปกันได้เป็นไดได้บาดเลย เสียงกลางนะสอเสียงกลาง ใส่แว่นกันสอใส่แว่นก่อน <laughs> ไม้ไม้นกอ่างนะสอ ลายอย่างสวยเลย วันวันนี้มาแต่เช้า กัดปีกไว้ก่อนสอ <laughs> คิดว่าจะเก็บหลายตัวอยู่มีหมายหลายหลายที่อยู่ กัดปีกแรกสอตัวแรกเที่ยงพอดี กัดหนึ่งปีกสอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวดูกล้องก่อน เดี๋ยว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  พ่อดูก่อน ได้ปะ เอานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปังเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อสอดูว่ามันติดยังไงก่อน <laughs> คืนหมานสอคืนหมาน คืนหมานน้องต้องอุดรสอ <laughs> สั่งมาใหม่สอคืนหมานติดสองเท้าเลยสอ ยี่ห้าหลัก <laughs> ของน้องต้อง นกเขาใหญ่ต่อดินเมืองอุดรสอ สองขาเลยนะสอ ได้รับเมื่อวานนี้วันจันทร์สอที่สิบสองสิงหา วันนี้สิบสามสิงหาเอามาลองเลยสอติดติดเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อปลดก่อนโอ้ลายแตกอย่างสวยเลยสอ นกตัวนี้นี่ มันเป็นหมายอ่างนะสอ เสียงกลางเนี่ยกลางลงลงทางเล็กนี่ แต่มันลงแล้วมันไม่ไม่มีอ่าง เคยมาตาม ลูกน้องเคยมาตามไปแล้วแหละมันลงไปแล้วไม่ เขาบอกมันหลุด ตามอยู่เกือบปีแล้วสอนนกตัวนี้ ทางเข้า บ้านกุด เก่าน้อยนะสอ <laughs> ทางเข้าทางแรก จะบอกหมายเลยสอ อุ้ยลายแตกมดงามนะสอ จะให้ดูสอลายอย่างสวยเลยสอ แตกมดงามลายฉีดยาวสอ ลายแตกมดงามโอ้โห แตกเยอะด้วยสอ สองฝั่งหลังสองฝั่งเลย คามดีสอ สวยตัวสวยลายสวย ดูดูสอดูลายดูลาย ลายแตกมดงามนะสอหน่อยนี่นี่ ดูดูสังเกตนี่ตรงตรงปลายนี่นี่นี่ แตกเยอะนะสอหน่อย นี่แตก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 เยอะเลยสอหน่อย มันจะใช่นกอ่างตัวนั้นไหมสอเนี่ย ต้นตะโก ทางเข้ากุดก็น้อย เดี๋ยวปังเลยลูกเดี๋ยว มันสวยเลยสอขาสวยสอขา ขาสวยขาสวย ยังสวยเลยสอ สูตรเหลืองดี ขนปุยสอ เอาแม่ยังหลับปัง เศร้ากันเพียงลูก <laughs> พ่อปวดอยู่ <laughs> มึงจะเอาอะไรเอาอะไรกับพ่อเอาเอา <laughs> เอาเอาเอา อย่าสู้พ่อเลยเอาเอาเอา เอา ปังคึกจัดนะสอช่วงนี้ ปังไม่ได้ไปเที่ยวขอนแก่น <laughs> บ่อย นานแล้วสองสามอาทิตย์แล้ว เอาเร็วมา เสียงมาเลย เสียง เอาเลยเสียงให้พ่อหน่อยเร็วเร็วเร็วจะได้ไปต่อเร็วเร็วเร็ว มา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  เร็วเร็วมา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 ใกล้พ่อก่อนมามามาใกล้นี้มามาใกล้นี้เอาเสียงทีนี้เสียงให้ผู้กองเขียวเลยเสียงเสียง เร็วเร็ว เร็วเร็วบ่พ่อไปอีกเด้อ เร็วมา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 ใกล้หันหน้ามานี่เสียงให้กองเขียวหน่อยเร็ว มามาใกล้พ่อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ เดินมาใกล้ๆอ้าวเสียงให้เพื่อนนาดหน่อยอยู่สวีเดนเอาเร็วเสียง เร็วเร็ว เร็ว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  เอาเอาเสียง เอาเอาเอาเสียง เสียง เสียงเสียงให้พ่อนาดหน่อยเร็ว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 ปัง เสียงเสียงมาเสียง เร็ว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 มึงมาใกล้มึงอย่าไปไกลมึงมามาใกล้พ่อนี่ นี่เอานี่เอาทีนี้เอาเสียงมา เสียงเสียงก่อนค่อยไปเสียง เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเสียงมา เร็ว <laughs> เอาสอไปต่อสอเที่ยง กัดปีกดูแล้วนะสอกัดปีก หนึ่งเส้นหนึ่งปีกแล้ว วันนี้จะได้กัดกี่ปีกสอ ไปต่อ